เว้ยผมมีกระทะทองแดง บง เอ้ยเพื่อนเราเจ็บไหมอ่ะมีคนซุ่มยิงเอลซ่า ฉันเป็นรับพวกเธอแล้วเนี่
สอบใบขับขี่ที่ไหนนี้
ย โอ๊ยดึงเข้าดึงออกทำไม อยู่เฉยๆดิ ไอ้รถรถคันใช้ได้หรือเปล่าเอลซ่า
อยากเล่นด้วย
โอ้ยเจ๊ก็ดิฟเกิน
ขอเล่นกับใจแมวเราได้ไหมครับ
มันเป็น เอาไปห้านาทีเป็นรำคาญใช้ได้ไหม
ใช้ไม่ได้ มันเป็นของตกแต่ง
หน่อยอ่ะ อุ๊ยอะไรเนี่ยรถบินได้เอ้ยรถบินได้เอ้ยอยากไปด้วยไปด้วย โอ้ยเดี๋ยวมันนั่งได้สองคนนี่ผมขอคนหนึ่งแล้วกันพวกที่เหลือนั่งรถไปไปเลย ไปตรงนี้ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โก้โก้โก้ อ๋อน้ำมันหมดถ้าผมโดดลงมาจากรถ ผมเกือบตุยเพราะคำว่าน้ำมัน เอาของก่อนได้ปะ ผมไม่มีอะไรเลยชีวิตนี้ผมไม่มีฮิวอะ ขอไปดูของก่อนอุ้ยจักรยาน ใช้ไงอะ อุ้ยจักรยานพับได้ ทำไมหน้าหุบอย่างนั้นอ่ะ ไอ้สวะ แล้วทำไมหัวหน้าอย่างผมต้องมาปั่นจักรยานให้เธอด้วยเนี่ยผมมันเดินไปทางไหนทางนี้ ไอ้สวะตัวแล้ว นี่พวกเธอจะปล่อยให้ฉันจมกองเลือดตัวเหรอฮะ ถามจริงดิกว่าจะมาได้โอ้ย อ้าวบอกมามาหมอกไปไปโกโก้ โอ้ยรีบไปเลยละ เอ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ย โอ้ยมันยิงอยู่ไหนอะไม่เห็น ฝั่งนี้ดิมันยิงอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งไหน <laughs> ผมไม่ได้ยิงใครสักคนเลยมาหาตัวไม่เจอเนี่ย ไม่อยากออกไปอะมันมีระเบิดอะ เปิดตู้เย็นได้ไหม
แดนชำระคนบาป
อะไรระบาดตรงไหนเออมันหายไปแล้วเอ๋เว้ยผมเจ็บนี่นะ
นั่นไงเบอร์สองบาป
อะไร อ๋อผมอยู่ในหมอกผมเจ็บเอ้ยเดี๋ยวผมวิ่งไปไหน <laughs> ผมวิ่งไปไหน <laughs> ผมวิ่งเข้าหมอกเฉยแต่ภาพ เอารถมารับหน่อยไม่อยากวิ่งแล้วเอารถมารับหน่อยอ้าวผมจะตุยแล้ว เดี๋ยวนี่เธอเจ็บเหรอ นี่ผมฮิวคนครั้งแรกนะเนี่ย
แตกต่างไงคนอื่นเข้า แต่เราวิ่งออก ห้าร้อยห้าสิบห้า
เพิ่งวิ่งมาถึงอ่ะมันมีอันใหม่มาอีกแล้ว แต่ว่ามีอันใหม่มาคือวงจะยังยังไม่มันยังไม่แคบมาใช่ไหม มีเวลานับไหม
มีเวลาบอกอยู่ใต้แผนที่
เหรอ ตรงไหน อ๋อ นี่เหรอหนึ่งนาทีครึ่ง โอเค โอ้ย ตกใจ อ่าไปด้วย
ใช่
ผมไม่รู้ผมเชิญเข้ามาแล้วผมกดเริ่มอย่างเดียวเลย เอาเพื่อนมาด้วยดิ เราไม่เราไปไกลจังอ่ะ เราไปไกลจัง พวกเธอนั่งรถมาแล้วเราต้องรอดกันสี่คนสุดท้าย โอ้ยแล้วใครลงหลุมไปอีกแล้วเนี่ยสี่คนสุดท้ายบ้าอะไรเนี่ย โอ้ยเหลือคนเหลือสองคนสุดท้ายอีกแล้วอุ้ยแต่ของผมมันกระจอกจังเลย ผมไม่อยากได้ปืนลูกซอง อยากได้ปืนอื่นไม่มีปืนอื่นเลย ไม่ค่อยเข้าบ้านหาของ ผมไม่ค่อยเข้าบ้านหาของเว้ย โอ้ยผมไม่มีอาวุธอะไรเลยอะมันบีบเลยอะ
กดเร่งความเร็วได้นะ
เอาตัวไหนง่ายสุดเลย เออมันมีคนยิงตรงนู้น เปครับ อืมอ้ามีรถอยู่ตรงนู้น โอ้ยแล้วผมจะโดดลงมาจากรถทำเพื่อ คือไม่ได้ตายเพราะไอ้สิบคนสุดท้ายหรอกตายเพราะตัวเองนี่แหละ ผมแบบ ไม่มีกล่องปฐมพยาบาลเลยอ่ะ เธอมีปฐมพยาบาลให้ผมใช้บ้างไหม เดี๋ยวอะไรเนี่ย ให้เธอตุยไปแล้วที่เธอกลายเป็นผีเลยไอ้ซะว่า ก็ว่าอยู่ใครไม่เรื่องเลยอ่ะ ฉันบอกไปเอากล่องปฐมพยาบาลแกเป็นผีอะไรแกไปเอามาให้หน่อยเซ่ ถามจริง รอให้ผมไปฮิวนี่ว่า เธออยู่ไหน โอ้ยผมก็จะตุย โอ้ย อย่าเพิ่งตุยได้ไหม ขอกล่องปฐมพยาบาลหน่อยโอ้รถเบนซ์น่ะอะดู
อย่าไปนะ พระเอกออกโรง มีคนบอก
เอ้รถคันเมื่อกี้ไปไหนแหละแต่เห็นมีคนวิ่งไปอยู่
เพิ่งเล่นไม่นาน เจอตึงซะแล้ว ห้าสิบห้า
โอ้ยเบื่อไอ้สว่าว่ะไปไหนก็ไปไป มันอยู่ไหนอ่ะ ห้าคนสุดท้าย
เล่นเกมยิงปืนหรือเกมผี ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไหนก็ไม่มีเพื่อนแล้ว ไปไก่ๆได้ปะ
หนึ่งถึงสี่
อย่าบังดิโอ้ย <laughs> น้อยอ่ะ อีวผมจะ พยายาม อยู่ไหนกันหมด ฮัลโหลมีคนกำลังบินมา มีคนตุยแล้วก็ ชุบมา แล้วคุณไปตุยตอนไหน ไอ้ใครยิงยิงใครใครยิงฮัลโหล อ้า อี SUNNARU คิวอ่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรเหรอ มันทำอะไรได้อะ อ๋ออันนี้คือที่จอสีฟ้าเป็นเพราะงี้ใช่ไหม เฮ้ยทำไมมีสเก็ตบอร์ดกันน่ะ เอาเพื่อนไปด้วย เอ้ยอันอันนั้นอะไรอ่ะ เอ้ย ว้าไปไหน อ้าวไม่เห็นว้าเลย ต้องกดปุ่มเหรอ เอ๊ะ นี่มันที่ไหน นี่มันที่ไหนกันฮัลโหลเฮ้ยเย้ ใช้ไงอ่ะโอ้นี่ไง โย่ วิวไปด้วย ผมจะเป็นคนซุ่มยิงเดหัวไปยิง ย่า โอ้ยแกอย่าเอาหัวบ้างเด้ ผมจะยิงอย่างนี้ อยู่ไหน อุ้ยมันต้องบู๊อ่ะขออย่างนี้อ่ะ มันมีการกี่คน อะดู อะด้วย ไหน จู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  เอ้ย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 ยิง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  เฮ้ยของเยอะโว้ยย่า โอ้ยตุยตุยโดนโดนตุย คุณต้องช่วยพระราชาก่อนครับไอหมอมันปล่อยตุยไปเลย อะไรอ่ะ แล้วทำไมแกได้ยืนก่อนฉันล่ะ โอ้ยรถใครใครรถเนี่ย โอ้ย เธอล้มทำไมอ่ะ อ้า
ปิ้ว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 
ทำไมคุณไม่ปกป้องผมแล้วคุณจะล้มตายแม่ทำไม คนไม่มีความสามารถ อ้า เธอเหยียบฉัน ทำไมคุณต้องเหยียบเท้าผมด้วยอ่ะโอ้ยมันหิวไม่ได้แล้วอ่ะเอาขึ้นรถได้ปะ ออกจากหมอกที่นี่อ่ะผมจะตุยแล้วอ้า
ทหารยืดเท้าเพื่อน
เข้าไปแล้วเซอ้าไม่นะอีกนิดนึง โอ้ยตามไม่ได้นะ คนอื่นเขาไม่อยู่ละ ไอโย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 โยโอ้ย แกจะเผาฉันเลย